สี่เหลี่ยมๆต่างๆเนี่ยก็คือจุดที่กลุ่มฮามาสเดินเข้าไปยึด ถามว่าทำไมเขาต้องเล็งไปที่เทลอาวีฟ ถ้าดูตามแผนที่นี้จะชัดมาก เพราะประชากรหนาแน่น สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ มาข่าวของอิสราเอลและปาเลสไตน์ในครั้งนี้ เดี๋ยวจะมาต่อกันว่าครั้งนี้สู้รบเป็นยังไงวิธีการเป็นยังไงตกลงดินแดนมันควรจะเป็นของใครจริงๆมันมีความเข้าใจผิดเยอะมาก คนไทยโดยเฉพาะเมื่อ 2 ปีที่แล้ว มันมีกระแสมาต่อเนื่องอยู่แล้ว เพราะฮามาสปาเลสไตน์พวกเนี้ยเขาเรียกร้องเขาสู้เขาทำลายคนอื่นเข้ามาเยอะ จนมันแบบเกิดการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อ 2 ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยหลายคนก็เข้าใจผิด ก็ตอนนั้นไปต่อว่ายิวต่อว่าอิสราเอลแล้วก็เห็นใจปาเลสไตน์แบบ pray for Palestine อะไรประมาณนั้น ก็คือพยายามจะช่วยคนปาเลสไตน์หลายหลายคนก็มองว่าปาเลสไตน์เนี่ยถูกอิสราเอลแย่งดินแดนไป แต่ความจริงมันมีความจริงอีกด้านเดี๋ยวจะให้ดู เพราะตามสื่อก็บางอย่างอาจจะเห็นเรื่องเดิมๆ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น และถ้าย้อนกลับไปณตอนนั้นผมก็อยากจะแก้ต่างให้ อยากจะอธิบายให้ แต่ณตอนนั้นมาอยู่ในช่วงที่คนเข้าใจผิดเยอะมาก และอยู่ในช่วงปลายๆของกระแสทำให้ถ้าผมอธิบายไปเนี่ย มันจะยืดยาว ผมจะต้องมาอธิบายอธิบาย ซึ่งก่อนจะจบคงแบบใช้เวลาแบบ3-4 คลิป ซึ่งปาไปแบบอาจจะเกือบเดือนหรืออะไรแบบนั้นก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เลยขอโอกาสมาอธิบาย ซึ่งถ้าคุณสังเกตดูดีๆ ก็จะเห็นว่า เวลาอิสราเอลโดนต่อว่าโดนใส่ร้ายเนี่ยคุณจะเห็นว่าไม่มีคนอิสราเอล หรือคนที่มาเข้าข้างชาวยิวมาอธิบายให้ชาวยิวเห็นไหมไม่มีรอบที่แล้วไม่มีใครช่วยชาวยิวอธิบาย ทุกคนก็มองว่าเอ้ยอิสราเอลผิด แต่ต่างกันคุณลองดู เวลาใครไปต่อว่าปาเลสไตน์หรือรอบนี้เนี่ยรอบนี้ชัดมากเพราะคนเห็นใจชาวอิสราเอลมากกว่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้วส่วนใหญ่ก็คือเห็นใจปาเลสไตน์มากกว่า แต่พอรอบนี้เห็นไหมพอมีคนมองว่าปาเลสไตน์ทำไม่ถูกฮามาสทำไม่ถูกจะมีคนมาแก้ต่างเยอะมาก เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่ามันมีศาสนาเชื่อมโยงกัน อิสราเอลมันไม่ได้เชื่อมโยงกับอะไร มันก็ไม่ต้องมาหาเรื่องมาแก้ต่างหรือมาปั่นหัวอะไร แต่พอเป็นปาเลสไตน์ที่ใช้วิธีศาสนาในการเชื่อมโยง คือบางครั้งโอเค บางคนอาจจะบอกว่าศาสนาไม่เกี่ยว แต่ในบางครั้งคือศาสนามันอาจจะเอื้ออยู่แล้วหรือไม่ อันนี้ตั้งคำถามนะ เพราะว่าคือในเดิมทีจากที่มุมมองผมนะ ผมก็ไม่อยากพูดให้แบบไม่พอใจกัน แต่คือมันบางอย่างผมก็มองมาเยอะ แต่แค่เลือกที่จะไม่พูด พอพูดแล้วมันจะเกิดผลกระทบแล้วคนจะไม่พอใจมาก อย่างเรื่องศาสนาเหมือนกันเห็นไหมพอเป็นศาสนามุสลิมเนี่ยก็คือคนที่แต่งงานกับคนศาสนามุสลิม ก็ต้องย้ายศาสนาไปศาสนาเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ถ้าคุณแต่งงานกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นมุสลิม คุณต้องเปลี่ยนศาสนาไปตามเขา นั่นก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวมันโอเคเดิมที่ศาสนาอาจจะไม่ได้สอนแบบนั้น แต่คือพวกนี้ก็ใช้ประโยชน์ เราจะบอกว่าศาสนาไม่เกี่ยวแต่ทุกครั้งที่ไอ้พวกเนี้ยก่อการร้าย พวกนี้ก็พูดถึงศาสนาตลอดอ้างศาสนาทุกครั้ง และทุกครั้งที่พวกนี้ก่อการร้าย ก็จะมีคนที่แบบเดียวกันเนี่ยศาสนาเดียวกันก็เข้าข้าง แบบไม่สนอะไรเลย ขนาดพวกเนี้ยทำผู้บริสุทธิ์ทำคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับสงครามใด ๆ ไปทำเขาแม้กระทั่งคนต่างชาติคนไทยกันเองเนี่ยไปอยู่ที่อิสราเอลยังโดนทำจะบอกว่ามันแยกแยะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ เพราะว่าคนไทยหน้าเอเชีย คนอิสราเอลหน้าเอเชียเหรอ แล้วไม่พอนะทำคนไทยทำประชาชนก็ผิดแล้ว อย่าว่าแต่ว่าต้องคนไทยจริงๆแค่ทำผู้บริสุทธิ์คุณก็ผิดแล้ว คุณต้องแยกแยะว่ากองทัพใส่ชุดทหารกับพลเรือน อันนี้ไม่แยก แถมมาเล่นคนต่างชาติเห็นไหมเจตนามันชัดเจนว่า ใครก็ตามที่ไม่ใช่ปาเลสไตน์ฉันปลิดชีพหมด ฉันไม่สนชีวิตใครทั้งนั้น แล้วก็เอาไปแห่เนี่ย หลายๆคนน่าจะเห็นคลิป พอทำคนเสียชีวิตเป็นผู้หญิง แล้วก็เอาขึ้นกระบะไปแห่อะไรแบบนี้โอ้โหนี่แหละเป็นภาพที่คนโมโหมาก เหตุผลที่คนไม่เข้าข้างปาเลสไตน์แล้วจำนวนมากไม่เข้าข้างเพราะแบบนี้แหละ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มต้นที่สงครามครั้งนี้ เหตุเกิดนัดแรกรอบแรกที่เริ่มเลยคือฮามาสปาเลสไตน์เป็นคนเริ่มยิงก็คือประมาณเขาอ้างว่า 5,000 นัด ยิงมาแบบ 5-6,000 นัด แต่ความจริงอิสราเอลนับได้ก็น่าจะประมาณ 2-3,000 นัด ถล่มเขาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจไม่มีใครรู้ แล้วข่าวกรองเหมือนอิสราเอลกับสหรัฐไม่ได้ใช้ร่วมข่าวกรองกัน เพราะอิสราเอลภายหลังก็เลยไปขอสหรัฐช่วยว่าแบ่งปันข่าวกรองอะไรก็ตามได้ไหมเพราะอิสราเอลหลังๆเหมือนอาจจะไม่ได้ซี้กับสหรัฐมาก อาจจะมีบางเรื่องที่ขัดกันหรืออิสราเอลอาจจะตามใจตัวเองมากกว่าที่จะไปช่วยเหลือสหรัฐมาก ช่วยเหลือ ยูเครนมากเห็นไหมสหรัฐช่วยเหลือยูเครนเยอะแต่อิสราเอลดูไม่ได้จริงจังมาก แต่พอตอนนี้อิสราเอลโดนแล้ว อิสราเอลก็เริ่มต้องการความช่วยเหลือเรื่องข่าวกรองกับสหรัฐ เพราะโดนหนักมาก ถ้าเราดูจากแผนที่นี้ก็จะเห็นว่าจุดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมต่างๆเนี่ยก็คือจุดที่กลุ่มฮามาสเดินเข้าไปยึดบุกเข้าไปยึด ส่วนไอ้ที่เป็นรอยหยักๆที่เป็นรูปตุ้มๆเนี่ยแหละก็คือจุดที่ โดนถล่มโดนระเบิดถล่ม แต่ละจุดเห็นไหมฝั่งฮามาสก็โดน หลังจากที่ฮามาสถล่มอิสราเอลไม่ใช่อิสราเอลจะยอมนะอิสราเอลเป็นผู้ที่ไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว แล้วสงครามครั้งที่ผ่านมาก็ชนะมาตลอด เดี๋ยวจะพาไปดูว่าชนะมายังไง แล้ว เดิมทีมันก็ดีอยู่แล้วมันแฟร์อยู่แล้ว คือระเบียบโลกเขาจัดให้อยู่แล้ว ทางฝั่ง UN ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาช่วยเจรจาทุกครั้ง แต่สุดท้ายคุณไม่เอาเอง ปาเลสไตน์เขาไม่เอาเอง เขาอยากได้ทั้งหมด แล้วเขาก็อ้างประวัติศาสตร์อะไรของเขา อิสราเอลก็อ้างประวัติศาสตร์ได้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ พอการบุกยึดเสร็จ แน่นอนว่าทำไม ถ้าถามว่าทำไมฮามาสต้องบุกยึดแค่ทางใต้ เหตุผลก็เพราะว่าฮามาสมันอยู่ใกล้ทางใต้ฮะ ที่มันต้องเริ่มสงครามแบบบุกยึดแต่ละที่แต่ละที่ เพราะฮามาสคืออยู่ฉนวนกาซาเห็นไหมเวลาเราดูปาเลสไตน์เราจะเห็นว่ามันจะมีแยกอิสราเอลแผนที่ แล้วก็จะมีปาเลสไตน์ที่อยู่ตรงทางใต้ที่เขาเรียกว่ากาซาแล้วก็ทางข้างบนด้านขวาเขาเรียกว่าเวสต์แบงค์ฮะเวสต์แบงค์อันนั้น จริงๆมันเป็น2ปาเลสไตน์นะ ถ้าเราเห็นว่ามันปาเลสไตน์จริงๆมันเป็น2ปาเลสไตน์เพราะพวกนี้เห็นเนี่ยพอมันเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่ พอมันได้ต่างคนต่างได้ดินแดนมันแบ่งแยกกันเอง ปาเลสไตน์แบบฝั่งข้างล่างที่เป็นฝั่งฮามาสกับปาเลสไตน์ฝั่งที่ควรจะเป็นรัฐบาลนั่นแหละเขาก็มองว่าฝั่งเขาเนี่ยควรจะเป็นรัฐบาลทางการแต่ไม่สุดท้ายเขาแบ่งแยกกันเอง เพราะฉะนั้นต่อให้สุดท้ายปาเลสไตน์ได้ดินแดนสมมุติสุดท้ายว่าได้จริงๆนะได้ดินแดนอิสราเอลไปจริงๆ พวกเขาก็จะแบ่งแยกกันเอง มันจะสงครามกันไม่รู้จบเหมือนคล้ายๆดินแดนซีเรียคล้ายๆอัฟกานิสถานที่แบบจะมีก่อการร้ายฉวยโอกาสเสมอ รัฐไหนก็ตามที่อ่อนแอเมื่อไหร่ จะมีมือที่สามมือที่สี่เข้ามาตลอดตะวันออกกลางมันเป็นแบบนี้ตลอดนั่นแหละ เพราะเนี่ยแหละเหตุผลที่ว่าพวกนี้ต้องเริ่มยึดจากทางใต้ เพราะว่าเขาใกล้กับทางใต้ ก็เลยเป็นกลุ่มฮามาสเป็นหลักจริงๆปาเลสไตน์มีอีกกลุ่มนึงแหละแต่กลุ่มนั้นอาจจะไม่ค่อยหนักมากรอบนี้ฮามาสก็เลยหนักทั้งที่ตัวฮามาสที่อยู่ในกาซาเนี่ยต้องพึ่งพาอิสราเอลนะเรื่องไฟฟ้าเห็นไหมพออิสราเอลตัดไฟฟ้าเสร็จไม่มีไฟฟ้าใช้ไฟดับหมดก็ลำบากแทนที่จะพึ่งพากันและกันแล้วถ้าต่อให้คุณยึดอิสราเอลได้คุณก็พัฒนาแบบอิสราเอลไม่ได้เพราะมันพัฒนายากอยู่แล้วพวกนี้คือแบบอยากจะยึดดินแดนอยากได้ผลประโยชน์มีคนใหญ่สุดแค่ไม่กี่ครอบครัวซึ่งมันไม่เป็นธรรมแต่พอกับอิสราเอลเห็นไหมเขายึดมาเขาได้ดินแดนมาเขาก็พัฒนาของเขาจนมันดีมากแล้วเขาก็ไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อนจนกระทั่งคุณไปบอมเขาพอบอมเขาเสร็จเขาไม่ยอมเขาเอาคืนหนักกว่าเดิมแน่แล้วสงครามครั้งนี้ของฮามาสมันเป็นการวางแผนมาอย่างแน่นอนมีการเตรียมการมาอาวุธต่างๆที่คุณสามารถยิงไปแบบ 2-3 พันลูกหรือถ้าโอเคมัน 5,000 ลูกอย่างที่คุณอ้างนะอาวุธพวกนี้ไม่ได้เตรียมกันมาง่ายๆกับประเทศเพียงแค่นี้กับแบบก้อนกระจิ๋วหลิวกาซาเนี่ยคุณไปเอาอะไรขนาดนี้แล้วคุณสามารถรัวยิงได้ขนาดนี้แล้วสุดท้ายมีตอนบนอีกฝั่งของเลบานอนที่เป็นอีกกลุ่มนึงบอกว่าจะร่วมด้วยอาจจะมาจัดการอิสราเอลด้วยเพราะพวกนี้เขาไม่ชอบอิสราเอลรอบข้างไม่ชอบอะไรแบบนั้นต่อให้จริงๆในอดีตเนี่ยอิสราเอลก็เซ็นสนธิสัญญาแบบสันติภาพก็คือไม่มีปัญหาการหยุดยิงอ่ะก็เซ็นไปเยอะนะแต่ก็ยังมีคนพยายามจะหมั่นไส้จะมาเอาเรื่องเขาซึ่งแน่นอนสุดท้ายก็มีข้อมูลทาง BBC ก็ไปสัมภาษณ์กับกลุ่มฮามาสกลุ่มฮามาสก็ยอมรับเลยบอกว่าเนี่ยแหละอิหร่านอยู่เบื้องหลังฉันจริงๆมีพวกรัฐอิสลามอีกหลายรัฐแหละแต่เราแค่ไม่อยากเอ่ยชื่อหลังจากนั้นก็มีทางอิหร่านก็มีให้ข้อมูลเหมือนกันBBC ก็มีรายงานบอกว่าเนี่ยแหละอิหร่านก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมีรัฐอิสลามหลายรัฐที่ช่วยเหลือฮามาสแต่แค่ทางอิหร่านเขาไม่ได้ระบุรายละเอียดเขาแค่บอกว่ารัฐอิสลามแต่ฝั่งฮามาสคือบอกเลยว่าอิหร่านซึ่งอิหร่านคือใครฮะอิหร่านก็คือพวกเดียวกับรัสเซียและเป็นเพื่อนซี้กับจีนเห็นไหมฮะถ้าเราดูภาพแบบนี้คร่าวๆอิหร่านรัสเซียจีนรัสเซียก็ไปบุกยูเครนไงจีนเนี่ยก็อยากจะบุกไต้หวันอยากจะยึดครองไต้หวันอยากจะยึดทะเลจีนใต้ที่แบบไปกวาดถึงหน้าบ้านคนอื่นเขาข้ามหัวไต้หวันไปเนี่ยเนี่ยแหละจีนเห็นไหมถ้าเราดูทั้ง3ประเทศนี้จะเห็นว่าพวกเขามีเจตนาอะไรเจตนายึดดินแดนเพื่อผลประโยชน์ตัวเองแล้วก็ทำลายประเทศชาติคนอื่นใช่หรือไม่ถ้าเราดูจากองค์ประกอบนี้ก็พอเข้าใจว่าทำไมพวกเขาเหล่านี้ถึงต้องมาร่วมมือกันถึงต้องรวมหัวกันและสุดท้ายโอเคต่อให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยชนะสงครามสมมุติเพราะมันเป็นไปไม่ได้สมมุติว่าชนะแบบสามารถยึดทั้งโลกได้พวกเขาเหล่านี้ก็จะแข่งแย่งกันเองคล้ายๆกับปาเลสไตน์เนี่ยแหละที่สุดท้ายเห็นไหมพออิสราเอลกับปาเลสไตน์ไม่ใช่สุดท้ายกลายเป็นอิสราเอลปาเลสไตน์ปาเลสไตน์สองปาเลสไตน์เพราะต่างคนต่างอยากปกครองตนเองอนาคตถ้าแยกได้อีกก็คงปกครองกันอีกเป็น3ปาเลสไตน์4ปาเลสไตน์ไม่จบไม่สิ้นตามมาด้วยเรื่องของเทลอาวีฟหลายๆคนจะได้ยินชื่อนี้ตามข่าวแล้วก็จะเห็นคลิปข่าวต่างๆออกมาเยอะมากคลิปทางโซเชียลมีเดียที่ คนในพื้นที่เทลอาวิฟถ่ายออกมา เหตุผลที่มีคลิปเยอะแบบนี้เพราะประชากรตรงนั้นหนาแน่น คนมีโทรศัพท์ก็เยอะไงพอประชากรหนาแน่นแล้วก็ถ่ายมาให้ดูถามว่าทำไมเขาต้องเล็งไปที่เทลอาวิฟถ้าดูตามแผนที่นี้จะชัดมากเพราะประชากรหนาแน่นเขาเล็งบอมเข้าไปยิงจรวดถล่มใส่พื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นแผนที่นี้ก็คือถ้ายิ่งเป็นสีม่วงเข้มก็คือยิ่งประชากรเยอะ แล้วถ้ายิ่งไปทางสีเหลืองเมื่อไหร่เยอะที่สุดสีเหลืองจะเยอะสุดรองลงมาก็คือพวกสีม่วงเข้มๆจะประชากรเยอะเหมือนกันนั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเทลอาวีฟเพราะพวกนี้เล็งในพื้นที่ที่ประชากรเยอะเท่านั้นจ้องที่จะหมายปองชีวิตคนบริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกับที่บุกทลายผ่านฉนวนกาซาบุกมาที่ดินแดนอิสราเอลอันนั้นก็คือเล็งเป้าหมายเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งนั้นนี่แหละความแตกต่างทำไมเขาถึงเรียกพวกนี้ก่อการร้ายทำไมเขาถึงเรียกว่าพวกนี้เป็นกองทัพเป็นทหารความต่างก็คือพวกนี้มันเล็งผู้บริสุทธิ์มันไม่สนว่าใครตายใครเป็นยังไงแต่คือผมไม่ได้บอกว่ากองทัพจะไม่มีทางยิงผู้บริสุทธิ์อาจจะมีพลาดในอดีตก็มีพลาดกองทัพมากมายก็คือพลาดไปโดนผู้บริสุทธิ์แต่พวกเขาเหล่านี้จะต้องมีความรับผิดชอบจะออกมาแบบรู้สึกผิดออกมาต้องสำนึกแล้วก็จะต้องมีการลงโทษกันเองภายในเนี่ยแหละความต่างเขาถึงเรียกก่อการร้าย ไม่งั้นก็คงเหมือนกันก็ยิงคนไปเรื่อยเหมือนกันเนี่ยแหละความต่างกองทัพจะมีความมืออาชีพมีความ แยกแยะเป้าหมายก็คือเขาบอกว่าต้องแยกแยะเป้าหมายที่เป็นทหารกับพลเรือนแต่พวกนี้ไม่เหมือนกันเห็นไหมพอเป็นก่อการร้ายพอเป็นฮามาส ที่อ้างศาสนาพวกนี้เนี่ย พวกนี้จะไม่เลือกเป้าหมายละไม่สนขอแค่ ไม่ใช่คนฝั่งฉัน คือปกติขอแค่เป็นคนฝั่งคุณฉันก็จะทำคุณไม่ใช่ความคิดฮามาสต่างกันก่อการร้ายต่างกัน ขอแค่ไม่ใช่คนฝั่งฉันไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะเป็นคนไทยจะเป็นคนจีนจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยพวกนี้ไม่สนเห็นไหม หลายคนแล้วหลายคนที่เป็นออกข่าวหลายๆคนก็เห็นตามข่าวก็จะมีผู้หญิงท่านหนึ่งที่ดังมากแบบเป็นคนเยอรมันเป็นผู้หญิงชาวเยอรมันที่แม่ก็ตามหาสุดท้ายไปโผล่ที่กระบะของไอ้พวกนี้แล้วก็เอาไปแห่กันนั่นแหละมันเป็นที่น่าเจ็บปวดเพราะฉะนั้นเราก็ย้อนกลับมาว่าทำไมถึงต้องเมืองเทลอาวีฟเพราะประชากรเยอะแต่ถ้าเลื่อนไปมองที่เยรูซาเล็ม แผนที่นี้ก็คนเยอะเห็นไหมเหลืองเข้มมากเฮ้ยทำไมพวกฮามาสเนี่ยไม่เล็งไปที่เยรูซาเล็มเหตุผลก็เพราะว่า นั่นก็พวกปาเลสไตน์เหมือนกันแล้วนั่นก็คือเมืองที่พวกเนี้ยพยายามอ้างว่าเป็นเมืองหลวงเขาต่างคนต่างบอกว่าเป็นเมืองหลวงตัวเองอิสราเอลก็บอกว่าเมืองหลวงตัวเองฮามาสทางปาเลสไตน์ก็บอกว่าเมืองหลวงตัวเองแต่สุดท้ายเมืองหลวงนี้อยู่ในการครอบครองของอิสราเอลนะจริงๆฝั่งเวสต์แบงก์เนี่ยที่บอกว่าเป็นฝั่งปาเลสไตน์จริงๆส่วนใหญ่ ก็อยู่ในการครอบครองของอิสราเอลเพียงแต่เขาตกลงกันว่าแบ่งปันกันนู่นนี่นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฝั่งเวสต์แบงก์ถึงไม่ค่อยซ่ามากไม่ค่อยมีการโจมตีอะไรหนักมากทำไมถึงไม่ได้บุกมาจากฝั่งเวสต์แบงก์เหตุผลก็เพราะว่าเวสต์แบงก์ก็มีส่วนที่เป็นพื้นที่อิสราเอลอยู่เขาก็แบ่งพื้นที่กันมีเขต A เขต B เขต C เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ให้ดูเพราะฉะนั้นก็เลยเหตุผลจะมีแต่กาซา อันนี้ก็คืออิสราเอลแทบไม่มีใครเข้าไปยุ่งก็คือกันป้องกันไว้เลยต่างคนต่างอยู่เพียงแต่โอเคถ้าคุณอยากใช้ไฟฟ้าจากฉันก็จ่ายให้แล้วก็ต้องเป็นการค้าขายการเศรษฐกิจอะไรประมาณนั้นนี่แหละฮะถ้าสมมติว่าฮามาสเล็งไปที่เยรูซาเล็มเมื่อไหร่ จุดจบของฮามาสนะจะไม่มีประชาชนไปร่วมกับฮามาสจะไม่มีใครเชียร์แล้วที่ฮามาสอยู่ได้เพราะ มีคนจำนวนมากสนับสนุนก็คือคนปาเลสไตน์แหละที่บอกว่าเป็นคนปาเลสไตน์อยากได้ดินแดนคืนพวกนี้ถึงได้มีการสนับสนุนฮามาสเป็นพวกเดียวกันแต่ถ้าพลาดเมื่อไหร่มันจะย้อนกลับไปเหมือนกรณีของอิหร่านจำได้ไหมฮะช่วงนั้นเนี่ยสหรัฐเล่นนายพลอิหร่านในยุคทรัมป์นายพลอิหร่านเสียชีวิตโอ้โหตอนนั้นคือคนอิหร่านโกรธมากออกมาประท้วงออกมาขับไล่สหรัฐไปไปมามาสุดท้ายอิหร่านไปยิงคนตัวเองฮะ เห็นอิหร่านว่าจะยิงจรวดไปที่สหรัฐแต่พลาดไปโดนเป้าหมายผู้บริสุทธิ์ โกรธฮะกลายเป็นว่าจากเดิมคือคนอิหร่านประท้วงสหรัฐอยู่ หันหน้ากลับไปหาอิหร่านไปประท้วงอิหร่านแทนประท้วงประเทศตัวเองแทนเพราะนี่ไงเห็นไหมนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากเขาก็ไม่ชอบให้คุณทำร้ายคนตัวเองแต่เขาจะไม่สนถ้าคุณทำร้ายคนอื่นมันจะคล้ายๆทรงๆนี้